กดตรงไหนเพื่อนบอกกดตรงไหนทำอะไรครับ
ตรงนี้นี่ ตรงนี้ แม่บอกว่าให้กดรับสายตรงนี้ แล้วเราก็กด089อย่างนี้นี่
อย่าแย่งเพื่อนกดสิหนูไปร้องเพลงกับคุณครูก่อนเร็ว เร็วไปร้องเพลงแล้วเดี๋ยวค่อยมาใหม่เก็บของให้หมดเลย ใส่กระเป๋าให้หมดเลย ผิดครับวางผิด โอเคครับ เล่นอย่างอื่นเอานี้เก็บเข้าชั้นให้เหมือนเดิมเอาขาออก เล่นเราต้องเก็บ ครับ น้องอยากได้อันไหนเอ่ย ไม่รู้ใครเท
พลอยน้องพลอยไปนั่ง
นั่งลง อ่ะ
ไม่เล่นแล้วคิวไปเรียนได้แล้วไปเลย เออเดี๋ยวรักไป ทำแบบนี้ไม่รักนะเออไปเลย
น้องบิ๊ก ผม เส้นผม ลายเอาเลยเลย
เนี่ย
เดี๋ยวย่าดูให้
หาย
วายุวายุ วายุ
ปากไว้กินข้าว ไว้พูด ไม่ได้
บอมเข้ามาเร็ว
อย่าเล่น
สวัสดีครับก่อนเร็ว
ปากนี้เราไปด่าเพื่อนไม่ได้ใช่ไหมคะเอาไว้พูดในสิ่งที่
สวัสดีครับก่อน
ดีๆค่ะ ด่าเพื่อนไม่ได้ ฟันเราอยู่ตรงไหน ฟันเราอยู่ตรงไหนเดี๋ยวให้ดูหน่อย ฟันมีไว้ทำอะไรคะ
เคี้ยวข้าว
เอาไว้เคี้ยวอาหารเคี้ยวข้าวเคี้ยวขนม แต่ เอาไว้กัดเพื่อนได้ไหม
ไม่ได้
เดิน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 ไปเพื่อนคนนี้นะฉันไม่ชอบเลยไปตัดแขนเขามาเอามากัดได้ไหมคะ
ไม่ได
ได้ไหม้คะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะคะห้ามกัดเพื่อนนะคะ
ไปนั่งฟังคุณครูกิ๊กพูดไป
เพื่อนเจ็บ
โดนตีแล้วเร็วๆ
นะคะ
เขาจะตีแล้ว
เรากัดเพื่อนเพื่อนก็เจ็บนะคะเวลาเพื่อนไปกัดเราเราก็เจ็บนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีฟันไว้เคี้ยวอาหาร เราจะไม่เอาไว้กัดเพื่อนนะคะเข้าใจไหมคะ
ให้เพื่อนเล่นมั่ง อ่ะเขย่า มีสิงโตสิงโต สิงโต
แมนยู น้องโบมานั่งก่อนเร็วโบมานั่งก่อน
คุณครูจะตีเร็วๆ ไป น้องบิ๊กกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ
มาเดี๋ยวจะให้ดู
เดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ
เดี๋ยวคุณครู จะให้เราดูนิทานหนึ่งเรื่องแล้วออกไปทำงาน
ไป น้องบิ๊กมองกล้องก่อน มองกล้อง
เห็นไหมคะ
หนูอยากอะไร
เล่นกันเลย